เอาอืม อืม อืมอร่อยไหม เอออร่อยไหมนมมันไม่อร่อยเหรอ อร่อยไหม ไอ้อันนั้นกินไม่ได้นี่ อืม เออ อะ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  อะอะอะ อะมัม มัม อะอะอะมัมจริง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  เอา อืม มามา ยำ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  เก่งมาก ฮะเคี้ยวมั่งสิ เออเคี้ยวเข้าเออ อ่าอ่า เออไอ้กึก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 อืม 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 พี่ดาวพี่ดาวคะ พี่หน้า หยิบผ้าอ้อมให้น้องหน่อย เร็ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ อันเนียวเนียว มา ฮ่า เลย ฮ่าเลย ฮ่าเลย ไม่ปล่อยมือไม่ปล่อยมือ อย่าตกลงไปนะตูนหักเลยนะ อาโยยไหม โอ้ค่ะป้อนค่ะป้อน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  อืม นั่งไหม นั่งก่อนไหม เมื่อยหรือยัง เมื่อยยัง โอ้กินค่ะ กินขอโทษค่ะ ป้อนไม่ทันเลยนะ นะ ป้อนช้าจริงๆเลย ค่ะค่ะค่ะ
และผีก็พูดว่า ฉันจะหลอกหลอนเธอตลอดไป ว้าว เวนส์เดย์ ตาเธอเล่าเรื่องผีต่อแล้วนะ งี่เง่า ถ้าเธอไม่กล้าก็ไม่ต้อง
อืมมามัน
และคืนต่อมา
อื
ผีก็กลับมาที่กระท่อมผีสิง
ม
มันพูดกับคนตั้งแคมป์ว่า เพราะไม่มีใครเชื่อเรื่องฉันจริง ฉันเลยแสดงอำนาจให้ดู
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
เช้าต่อมา
ค่ะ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 
ตอนที่คนตั้งแคมป์ตื่น จมูกที่ไปเสริมก็เป็นเหมือนเดิม
อืม
สุดยอดเลย